ไม่พี่จะไปเลยไหมหรือว่ายังไงหรือว่ารอวง
ยังครับยังครับไปที่หลัง
โอเคครับ บนเขาเลย ขึ้นไปน่าจะเจอเพียบเลยแล้วเนี่ย
พี่ระแวงไอ้ตี้เนี่ยข้างหลังที่พี่ขี่ มันสามารถเดินมาตบเราได้เพราะเป็นเนิน
วงมาแล้วพี่วงมาแล้ว
ไปไปไปดิว ป้าได้ยินเสียงว่าข้างหน้า
ออกซ้ายน่าจะไม่เจอขวาตบเราตบซ้ายอย่างเดียวอะถ้าไม่มีขวานะ
ใช่ใช่เราไม่โดนขวาตบนะตีหลังมันนะ ถ้ามั่นใจยิงได้ยิงเลยนะเราต้องบวกแล้ว
เนี่ยน่าจะเจอหน้าเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ใกล้ชัดเลยชัดเลยเคาะเอสเอามา พี่รถมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย มีตัวชิดผมมีตัวชิดผมชิดผม
ลงมาลงมาดิวลงมาลงมาทางพี่ลงมาทางพี่มาทางพี่ตบตบตบทางนี้ตบทางนี้ ตบตบตบ ตบเลยนะตั้ม
พอโมเห็นละ
ขวายิงขวายิง ซ้ายยิงซ้ายยิงระวัง
เขายิงบนเขายิง
อุ้ย โอ้โห
น้องหนึ่ง
เฮ้ยยิงไม่ตายมินิโอ้โหย ปืนเหี้ยครับ
เฮียนี่รอดได้ไงวะไอ้สัตว์สโมกแม่งมีน้อยเลย ได้แล้วหนึ่งตัว
ไปยังไงวะเนี่ย
ไปไม่ได้หรอก
ตายก่อนไม่นับไอ้สัส
ล็อกผมเนี่ยโอ้โหโอ้โห